งัดมือ งัดสอง มาหนึ่งแข้ง สองแข้ง ปักปักปักบิดมือ มาสามแข้ง ปักปักเอาดิยัดมา งัดสองมาต่อตัวมาฮุกมา งัดมา มาสองแข้ง โอ้ยโอ้ยปวดตัวงัดต่อมา งัดต่อมา ปวดตัวหนึ่งสอง งัดมา มาเตะขวา สองสาม ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอย่าละ ปั๊บเออ ขวา ฮุกมา งัดมา เตะเออหนึ่งที ที โอ้ยมา มาขวา ขวาสัตว์ยาว เออเข้าดิ โอ้ยสองดิ โอ้ยโอ้ยเอาขวาโต้ โอ้ย ขวา ขวาตรงมาลอง เดี๋ยวคุณเราต่อยขวาปึ้งงัดซ้ายขึ้นปึ้งแล้วขวาตรง ขวาตรง มาซ้ายสอง สอง หนึ่งสอง น้ำมือ น้ำมือ ปึ๊บ เออ สอง โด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 โอ้ยเข้าอีกทีสองที ต่อซ้ายดิ ต่อเลยไปดิ หนึ่งสอง น้ำมา น้ำมา มาสอง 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 ทีหนึ่งมา เฮ้ย เฮ้ย ปั๊บ มาต้อง หนึ่งสองเออ มา มา ต่อยลงเตะมา สอง เขาดี งัดสองดีฮุกดี ฮุกมา มา เตะมาสอง สอง ซ้ายสอง โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 หนึ่งสองโอ้ยงัดมาโอ้ยฮุกมา